โอเค เดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลปลอบใจกันใหม่นะคะจำนวนสี่รางวัล เริ่มเลยแล้วกันนะ ขอจับทีเดียวรวดเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวแกะอีกที คนที่หนึ่งนะ กุกกักหน่อยนะ เพราะว่าแม่ค้าหลับตาจับ คนที่สอง อ่ะ คนที่สาม เด้งออกมาเองเลย คนสุดท้ายใครนะ โอเค หมายเลข เก้าสิบสอง แล้วก็หมายเลข แปดสิบแปด หมายเลข ยี่สิบแปด หมายเลข สิบสาม